และแล้วฝนตกวันแรก เขาสองตัวก็จะไปจับกบ ไปทางไหน จับกบทางไหนนี่ ฮะ <laughs> ขาว ไป รีบไปรีบกลับ อย่าพากันไปดึกนะ และอย่าไปวิ่งผ่าป่าข้าวเขาดิ ยินบ่ สั่งไว้กิโลนึงนะ บ่ เข้าท่าเว้ย <laughs> เป็นตะหมานบ่นะ ถึงง่วงนอนเลยนี่ขาวนี่ มึงจะว่าขาวยังไงฮะ โอ้ย คือคักดี